พบกันนะครับตอนสายๆนะครับ ตอนสายๆนะแพ็คคู่นะครับ51แรงยันม่านะครับมาพร้อมดันดินหน้านาซานะครับรถสวยๆนะครับ รอเลยครับแพ็คคู่เลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับราคา 400,000 ต้นๆนะครับ รอครับพี่น้อง สวยๆเดิมๆนะครับ มาแบบแพ็คคู่เลยนะครับ51แรงยันม่านะครับ ดันดินหน้าใหม่นะครับของนาซานะพร้อมผานพรวนใหม่นะครับของนาซานะครับ สนใจโทรนะครับ 0918637311 นะครับ 0918637311 นะครับ ครับสวัสดีครับผม